นะครับฟอร์มของสเปอร์เนี่ยย่ำแย่เหลือเกินครับ 5 นัดหลังสุดนะครับแพ้ไปถึง 3 เสมอไป 1 แล้วก็ชนะนัดเดียว และการแข่งขัน 3 นัดล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าแพ้ไปถึง 2 เลยนะครับ เสมอได้เพียงนัดเดียวฟอร์มย่ำแย่มากๆสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์สวนทางอย่างหงแดงลิเวอร์พูลที่ชั่วโมงนี้ครับนำเป็นจ่าฝูงแบบขาดกระจุยเลยครับ แล้วก็ผลงานโดยรวมต้องบอกว่าชนะมาติดต่อกันอย่างยาวนานเลย วันนี้ผมบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้สมราคาเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เรทลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นต่อไม่แพ้ด้วยนะครับ เป็นต่อเพียงแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้น และคู่นี้นะครับเพิ่งเคยเจอกันมาล่าสุดนะครับ เป็นหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยไล่อัดท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยไปถึง 6-3 ซึ่งวันนี้ผมมองแล้วว่าฟอร์มอันร้อนแรงของกองหน้าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ชั่วโมงนี้กำลังเข้าฝักกันเหลือเกิน จะสามารถเป็นหนังม้วนเดิมไล่ถล่มสเปอร์ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้สเปอร์เนี่ยฟูไม่กลับจริงๆครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ฟอร์มพักหลังของสเปอร์นะครับ มีแพ้มากกว่าชนะ เรียกได้ว่าตอนนี้ยังหา หนทางที่จะกลับมาคือสู่ฟอร์มที่ดีเหมือนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย ซึ่งวันนี้หงแดงลิเวอร์พูลครับ พร้อมรบเต็มอัตราศึกเลย ซึ่งจะนี้จะมีทีเด็ดอยู่ที่โมฮัมเหม็ดซาร่าผมบอกว่าวันนี้ครับซาร่าจะโซโล่กระชากเดี่ยวอัดท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้อย่างแน่นอนวันนี้ขอเลือกไปทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมองมุมไหนนะครับ ที่สเปอร์นะครับจะมาต่อกรอย่างหงแดงได้ ไม่ว่ากองหลังก็ช่วงนี้หลุดลุ่ยเหลือเกินกองหน้าช่วงนี้นะครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยประสิทธิภาพก็ลดน้อยลง ซึ่งฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลครับต้องเรียกได้ว่าขุมกำลังเนี่ยดูดีทุกตำแหน่ง แล้วก็มองเลยว่ารายการนี้นะครับรายการคาราบาวครับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ลิเวอร์พูลครับมีโอกาสที่จะได้แชมป์เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเล่นนัดแรกนะครับบุกไปพ่าย เล่นในบ้าน โดนนิวคาสเซิลครับบุกมายัดเยียดความปราชัยไปถึง2-0 ถ้าลิเวอร์พูลนะครับวันนี้เอาชนะได้จะกุมความได้เปรียบก่อนเพราะนัดต่อไปจะเล่นในบ้านลิเวอร์พูลนะครับแล้วถ้า มีโอกาส พลิกเข้าไปชิงชนะเลิศเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสได้เจอกับนิวคาสเซิลก็น่าจะเป็นฝั่งลิเวอร์พูลนะครับเป็นตัวเต็งแชมป์รายการนี้ไล่ล่าทำสถิติเนี่ยมองว่าลูกการนี้ในโอกาสการคว้าชิงแชมป์เนี่ยมีความเป็นไปได้ครับฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ความน่าสนใจอยู่ที่หงแดงลิเวอร์พูลวันนี้ครับหนึ่งตัวชัวร์เนี่ยเป็นอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากหงแดงลิเวอร์พูลมีดีให้ทุกคนประทับใจกันแน่นอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์